Now I'm saying like,
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลุงพามาชมที่ดินที่ติดกับถนนลาดยางหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่งห้า นะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ ที่นี่ตำบลบางปลากดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ที่แปลงนี้อยู่ติดถนนลาดยางเลยนะคะ เดี๋ยวลุงจะพาชมด้านในนะคะ ถมเต็มแล้วนะคะ ไม่ต้องมาถมเพิ่มเลย ใช้พื้นที่ปลูกไทรเกาหลีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะคะ ที่นี่ถมนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ ถมเสมอถนน ยาวไปจนสุดท้ายแปลงนะคะ พื้นที่แปลงนี้นะคะ หน้ากว้าง สิบเอ็ด เมตรนะคะ ความลึก เก้าสิบ เมตรโดยประมาณ ไปชมด้านในกันต่อเลยค่ะ
I'm in love with your body.
ท้ายแปลงนะคะ ก็จะติดกับทางรถไฟนะคะ เป็นเส้นทางรถไฟ แต่อยู่ด้านท้ายเลยนะคะ เก้าสิบ เมตรนะคะ ถึงจะท้ายแปลง ด้านหน้าก็สามารถทำค้าขายได้นะคะ เพราะติดถนนลาดยาง ที่แปลงนี้อยู่ห่างจากถนนนยสองศูนย์สองสี่นะคะ หรือเส้นสี่เลนตัดใหม่ประมาณ
เพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
อนาคตดีแน่ๆค่ะ ความเจริญกำลังพัฒนาเรื่อยๆนะคะ พื้นที่โซนนี้
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling
นี่นะคะ พื้นที่ถมเต็มแล้วนะคะ ถมแน่นหนาถมมาหลายปีแล้วด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องสภาพพื้นที่นะคะ
ส่วนท้ายแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเป็นท้ายแปลงที่มีเสา ท้ายแปลงติดทางรถไฟ
I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. Now I'm singing like, do you know I want your love? Your love was made for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk
ที่ดินอยู่บ้านคลองสามสิบ ตำบลบางปลากด อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ห่างจากถนนสี่เลน นย สองศูนย์สองสี่ เพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้น อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง หก กิโลเมตรนะคะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ ที่ดินถมแล้วถมเต็มพื้นที่ไว้เรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางพื้นที่ สามร้อยแปดสิบแปด ตารางวา หน้ากว้าง สิบเอ็ด เมตร ความลึก เก้าสิบ เมตรโดยประมาณ ถมเต็มพื้นที่พร้อมปลูกสร้างได้เลย ท่านที่ต้องการใช้พื้นที่ค้าขายติดถนนลาดยางแปลงนี้เหมาะมากค่ะ สร้างบ้านอยู่อาศัยก็เหมาะ อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้าน เดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายเส้นทาง พื้นที่สวยงามมีความพร้อมมากๆนะคะ
สามารถต่อยอดได้เลยนะคะ เพราะพื้นที่พร้อมแล้วนะคะ ปัจจุบันก็ให้เช่าปลูกไทรเกาหลีอยู่ แล้วถ้าสนใจนะคะ ติดต่อมาชมที่ดินกับลุงได้นะคะ ติดต่อมาที่ ศูนย์หกสามเก้าสามสอง ศูนย์ เก้าเก้าเก้า สวัสดีค่ะ
Discovering something.